สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน มีคนฝากทุเรียนมาให้กินนะครับผม ว่าจะมีกี่ลูก มาลุ้นกันนะครับพี่น้อง กินเลย ทุเรียนนะครับผม ทุเรียน ทุเรียนนะครับ โอ้ ข้างหนึ่งถือกล้องนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง นานแล้วที่ไม่ได้ลงคลิป นี่ได้โอกาสแล้วนี่ มีคนฝากทุเรียนมาให้กิน อืม อืม ทุเรียน กินก็ตอนนี้ยังกินไม่ได้หรอกพี่น้อง วันหนึ่งสองวันนั่นแหละ โอ้โห ลูกเนาะ ทันทันทัน ทรำพำพำโอ้โหย ลูกสมัยใหญ่แท้ ปาดทิโทพี่น้อง พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง นี่ ก้านยาวนะครับผม ตอนนี้ยังไม่สุกนะ เราเคาะไปก่อน ยังยังยัง ยังยัง เราต้องเก็บไว้ก่อน เราต้องเก็บสามลูกนะครับผม ขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดี ที่ฝากทุเรียนมาให้กินนะครับผม โอ้โห ตัวนี้ลูกใหญ่มากนะพี่น้อง เห็นไหม โอ้โห นี่ อ๋อ ออกจากหลัก ก่อน นี่ อันนี้ นี่ นี่ โอ้โห สามหน่วย สามลูกนะครับผม อือหือ สวัสดีครับ ขอขอบคุณนะครับ ที่ฝากทุเรียนมาให้กินนะครับผม ตอนนี้มันก็ยังกินไม่ได้แล้ว นี่นะครับ อือหือ แล้วเราก็หาที่เก็บก่อน สามลูก ทุเรียน โอ้โห ใหญ่มากเลยนี่ นะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ฝากทุเรียนมาให้กินก้านยาว เขาเรียกก้านยาวนะ ขอบคุณมากๆเลยครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนโชคหมานร่ำรวยนะครับผม คิดสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับผม นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับผมแบมือให้ได้แก้วมณีโศกโศกอันนี้เป็นโศกไม้จันทร์คันอันนี้เป็นคันไม้แก้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้ เอามาให้กินก็ ขอให้มั่งมีสีสุข นอนหลับฝันดีเด้อ คลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณที่คนกดไลค์กดแชร์นะครับผม คือไม่ได้ถอดแมสเลย อ๋อ ร้อนมาก บ๊ายบาย ครับ สามลูก น่าจะส่งมาจากจันทร์นะพี่น้องนะ ขอขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย